สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรากลับมาเกมที่หลอนที่สุดใน Roblox นั่นก็คือ The Mimic ภาค 2 นั่นเอง
เออเออ
ไม่
เฮ้ยดีใจกันหน่อยดิ
ไม่อยากเล่นอ่ะ
ทำไมทำหน้าตาแบบเศร้าสร้อยขนาดนั้น
ไม่อยากเล่นอ่ะ
กลัว
กลัวจุงไง
โอ้ไม่ต้องกลัวหรอกดูไอ้ตรงหน้าลิฟต์นี่ดิเหมือนว่าจะเป็นแค่ลูกกระตาแล้วก็มีมือหลายมือแค่นั้นเองอะน
แค่
โอ
ะ
นะ
เคครับทุกคนวันนี้พี่แป้งบอกว่าพี่แป้งจะไม่กลัวนะครับสังเกตสีหน้าแล้วก็น้ำเสียงเขาให้ดีๆนะครับ
อ๋อพี่แป้งกระดุยเดี่ยวฮะอ๋อโอเคครับผม
แป้งแป้งโอ้โหแป้งเก่งมากแป้งจะเล่นคนเดียวเลยเหรอโอ้โหสุดยอด
เฮ้ยไม่ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยจะบ้าเหรอ
เฮ้ย
เอาเป็นว่าในครั้งนี้นะคะเขากลับมาพร้อมกับความหลอนกว่าเดิม และที่สำคัญนะ มีตัวละครใหม่ๆ แล้วก็ปีศาจใหม่ๆของญี่ปุ่นเพียบเลยค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ไปเลย
ไม
ไปเลย
่
โอ
โอ้้
เฮ้ย
ยฝนตก ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เบิร์ดแลนด์
Mimic ภาค2นี่ทุกคน
เฮ้
มีใครเอาร่มมาหรือเปล่าเนี่ย
ย
โอ้ไม่มีนี่
วันนี้เรากลับบ้านดึกมากๆเลย ตอนแรกเนี่ยฉันก็คิดว่ากีฬาสีของเราจะจบภายใน6
ละฝนละฝน
โมงเย็นไปไปมาหุยดูดิ งานเลิกตั้งตี 5แน่
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ยแต่ว่า
นี่เราอยู่เก็บโรงเรียนด้วยหรือเปล่า
มันจะเช้าอะนะ
อันนี้มันทางไปออฟฟิศนะ
นี่พวกนาย
ฮะ
นี่ร้านโอเด้งที่ฉันชอบกินน่ะ
เฮ้ยแล้วเขาเปิดไหมล่ะ
ลุงครับ เปิดไหมครับเนี่ย โอ้อ้าว
อึ๊บ
โอ้โถเอ้ยของหมดซะแล้ว
ไม่เห็นน่ะ
นี่โทษทีนะ
หิว
วันนี้ของหมดแล้วล่ะโอ้ยดูท้องฉันดิร้องใหญ่เลยอะพี่กีดหิวมากเลยนะเนี่ย
อื ม พี่ของแงบยางล้อรถลุงได้ไหมหิวแล้วนะ
ไม่เอา นายจะจิ้มกับน้ำพริกแบบนั้นไม่ได้นะเพื่อน
โอ้โห ยางในลุงน่าจะอร่อย
เฮ้ยในถังนี่มีของเหลือนะกินได้ไหม
ตรงนี้นี่มันที่ไหนกันอะทำไมแสงไฟมันสว่างสว่าง
อ๋อ
เฮ้ยไอ้พี่กิต
อ้าว
เอาไปเอา
เอาพี่กิต
อ๋อนี่ไง
พี่กิตหายไปไหนอะเฮ้ยจะโอ้ เฮ้ย นี่พวกนายเข้ามาในที่แปลกหน้า เดี๋ยวเขาก็หาว่าเราเป็นขโมยหรอก
ฉันไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยอะนายเคยดูป้าหนังผีที่แบบเป็นออฟฟิศมืดๆอย่างเงี้ย
โอ้ฉันเอ้ย
อืม
ตรงนี้มีกุญแจด้วยล่ะ
เฮ้ย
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 กุญแจจริง
เขาอะน่าจะมีกุญแจของพวกตู้เซฟแน่ๆเลยฉันว่าพวกเราเก็บไว้ดีกว่านะ นี่ทุกคน
นั่นดิ
ฮะ
มีคนเปิดคอมไหมนะ
ประตูนี้อาจจะเปิดได้ก็ได้นะ ลองใช้กุญแจเปิดดูเฮ้ย
เข้าไปดิเข้าไปดิ อุ้ย
เปิดดู
อะไรอะ
โอ้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
my god
โอ้
อู้
โอ้ เฮ้ยดูที่ศพนั่นดิ
เฮ้ย
อุ๊ย
โอ้โหสูงขนาดนี้
ฉันคิดถึงน้องชายของฉันเหลือเกิน
อุ้ย
เบ้าตาลึกโบ
น่าจะนอนน้อยอะ
เฮ้ยจะ
ขับรถแล้วไอ้ขับเรือ
ให้ตายเถอะ เรามาอยู่บนเรือนี้ได้ยังไง ดูพระจันทร์ในคืนนี้สิมันดูแปลกๆไป แต่อีกไม่นานก็น่าจะถึงแล้ว โหเหมือนกับว่าเราสวมบทบาทนะคะเป็นน้องชายของผู้ชายคนนั้นเพื่อที่จะมาตามหาความจริง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อะไรอู้
โอ
อุ้ย
้ ดูเหมือนว่าไอ้ตัวนี้มันจะไม่เป็นมิตรเท่าไหร่เลย มากับฉัน
โอ้
เอ้า
เฮ้ยฮิฮิซัง
โอ๊ย ปวดหัวไปหมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่พวกนาย
เรามาที่ไหนอ่ะ
เหมือนว่าพวกเราอยู่ในบ้านเก่าๆนะ
นะ
แล้วมันไม่ใช่ยุคสมัยของเราด้วยอะ ก่อนหน้านี้เรายังอยู่ในออฟฟิศอยู่เลยจำไม่ได้เหรอ
โอ้ ใช่ดิ
ใช่
ใช่เลย
นะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
แล้วทำไมเรา อ้าว
พี่โม
เดี๋ยว
โตสัมมา
นายเป็นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเพื่อให้เราสงบสติอารมณ์
โอ้โหนายใช้ ธรรมะเข้าช่วยจิตใจอย่างนั้นเหรอ แต่นี่มันพระญี่ปุ่นนายต้องภาษาญี่ปุ่น
เรือเราต้องภาษาญี่ปุ่นเราต้องอย่างนี้ราเมงโฮริเฮเคียวราเมงโฮริเฮเคียว
นะโม อะ
ราเมง
รา
รา
อะไรวะ
เมงโฮริเคียว
เมงด้วยนะฉันว่านายหิวแหละลุงน่าจะราเมงหมดนายก็เลยหิวโหยและที่
เดี๋ยว ใช่เหรอ
อุ้ย
สำคัญทุกคน ฉันว่านะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เรื่องราวของผู้ชายคนนั้นที่ตายไปมันต้อง
อุ๊ย
โอ้ย
มีอะไรบางอย่างที่มัน ไม่ชอบมาพากลแน่
เดี๋ยวฉันขอไปสืบดู
หัว
เอ้า ห้องนี้มันห้องอะไรกันเนี่ย
ไม่มีระฆัง
มีระฆังด้วย
มีระฆังเบ้อเร่อเลยแถมตรงนี้ยังมีกระดูกของคนหัวกะโหลกเต็มไปหมด
ด้วยนะ
เหมือนกับว่าอาจจะเป็นที่สำหรับบวงสรวงหรือว่าบูชายัญอะไรสักอย่างแน่ๆดูรอยเลือดนี่สิยังสดๆใหม่ๆอยู่เลย
อืม โอ้โหน่ากลัวสยองขวัญ
ไปกันเถอะพี่โม่ไปกันต่อ
อืมเมื่อ
ฉันว่ายัง
ทางไหนดี
กี้เรามาทาง
มีห้องอีก
นะ
ไหนนะ
ตั้งหลายห้องที่พวกเราเนี่ยยังไม่ได้เปิดออกแน่นอน
เมื่อกี้เรามาทางไหนนะ
เฮ้ยนี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อเหรอ
เฮ้ยตรงนี้มีทางชั้น2ด้วยล่ะ
ฉันว่านะ
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ฉันตอนเนี้ย
ฮะ
ฉันเตรียมตกใจอยู่อะ
เฮ้ยไม่มีหรอกน่าอะไรมันจะเป็นของตกใจ
เดี๋ยว
แถวนี้มีฉากอะไรด้วยแฮะ
ตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย อุ้ยตกใจจุ๊บแจงโผล่มาข้างหลัง
เอ้ยจุ๊บแจง
อะไร
จุ๊บแจงโผล่ตกใจ
ทำไม
จุ๊บแจง
หมดเลย
อะ
ทะลุฉากอะ
กำลังดูฉากกำลังดู
ทะลุเข้ามา
เอ
ฉากอยู่ตกใจเลย
ดูฉันขอดูแป๊บนึงนะ
<sighs>
รู้สึกว่าห้องนี้เนี่ยจะได้รับการปกป้องจากเทวดา นางฟ้า
เขาบอกว่าห้องโอ้ย
อุ๊ย
อะไรอะจ๋าแตก
แป้งทำอะไรอ่ะ
เสียงอะไรแตก
เข้ามาในนี้เข้ามาในนี้
นี่ไงแตกตรงนี้เลย
เมื่อกี้ฉันก็ไม่ได้เปิดแรงขนาดนั้นซะหน่อย
อ๋อ
อยู่ดีๆเนี่ยก็จานแตกซะอย่างนั้นทุกคนดูในกำแพงนี่สิ มัน
เออ
อ่า
เขียนไว้ว่าหนูนั่นปนเปื้อนพิษจากบ่อน้ำต้องสั่นระฆังเท่านั้นเธอถึงจะยอมรับมัน
อ่า
เฮ้ย
อื
อืม
เธอ
เหมือน
ม
คนนั้นคือใครอะ
เป็นคำใบ้อะไรบางอย่าง
เธอคนนั้นคือ เธอหรือเปล่าเธอก็ผู้หญิงดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันเลย
<laughs>
เธอกินหนูเป็นอาหารนั่นเหรอ
ฉันกินแต่ต้องเป็นหนูย่างเท่านั้นนะเฮ้ย
โอ้ย
ต้องหนูนาด้วย
เดี๋ยวก่อน
ตรงนี้เนี่ยมีหนังสืออะไรด้วยทุกคนมาอ่านกัน
ดูเพื่อน
ฮึบในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งมีสองพี่น้องเด็กกำพร้าอาศัยอยู่
แจงกดเอง
และสองพี่น้องคนนั้นอยู่กันอย่างรากร้างแค้นและอดอยาก วันหนึ่งมิโอะน้องสาวคนเล็กของเขา กลับมาที่บ้านอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส ริน ผู้ที่แก่กว่าได้ไถ่ถามน้องสาวว่าทำไมถึงยิ้มแย้มขนาดนั้นล่ะมิโอะ แต่เธอไม่เคยตอบอะไรทั้งสิ้น และนั่นทำให้เขารู้สึกโกรธเกรี้ยวและคิดว่ามิโอะแอบไปกินอะไรโดยที่ไม่บอกเขา ความอิจฉาริษยานั้นทำให้รินพี่สาว ตบตีน้องสาวและกินเธอ และเขาดันกลับมารู้ทีหลังว่าจริงๆแล้วมิโอะนั้นได้พยายามซุ่มเก็บเงินเพื่อให้ทั้งสองอยู่อย่างมีความสุข บาปกรรมที่เธอทำเอาไว้ ทำให้กลับกลายเป็นว่าด้านหลังของเธอมีปากงอกออกมา ไม่นะ ไม่นะ นี่ก็คือปากของมิโอะนั่นเอง และทุกครั้งเธอมักจะกินอาหารถ้าเกิดว่าไม่กินแล้วก็ เธอจะทุกข์ทรมานตลอดกาล เฮ้ย
เฮ้ย
หรือว่าคนที่เราจะต้องเอาหนูไปให้เธอกินนั่นก็คือรินพี่
ลินงั้นเหรอ
นี่เปล่า
สาวกินน้อง
นี่
พี่สาวขี้อิจฉา
เฮ้ย
มีรูปด้วยมีรูปด้วยดูดิ
นั่นน่ะดิ
โอ้
โหรูปนี้นี่คือแบบน่ากลัวมากเลยด้านหลังของเขาจะมีปากที่คอยแย่งกินอยู่ตลอด
ตำนานของหญิงสาวสองปาก
แถมถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งพี่สาวของเขาไม่กินข้าวขึ้นมาเนี่ยเธอจะต้องเจ็บปวดทรมานไปจนตายละเอ๊ะ
โอ
โอ้โหเธอมีสองปาก
้
double ปาก
ทุกคนได้ยินเสียงอย่างที่ฉันได้ยินหรือเปล่า
จวดจวดอ่ะจวดจวด
เหมือนมีเสียงใครสักคนหนึ่งเดินแถวด้านนอกตรงนี้อะ
เออได้ยินนะ
เปิดดูไหมเปิดดูไหม
เปิดดูไหม
คิดมากน่าจะมีของแบบนั้นได้ยังไงกัน
จ๊ะเอ๋ ไม่เห็นมีใครเลย
เออ
โดนหลอกแล้วนี่
เออ
โอเคถ้าอย่างนั้นพวกเราไปหาของกันต่อดีกว่า
หาหนูหาหนู
ฉันว่าเราต้องตามหาหนูสักตัวหนึ่งเอ๊ะฉันได้ยินเสียงหนูนะ
จะได้ยินเสียงหนูห้องนี้ห้องนี้ห้อง
เออได้ยินเหมือนกัน
ห้องแถวนี้แหละ
ซ้ายมือ
นี่แน่ๆเลยห้องนี้ห้องนี้อะไร
โอ้ย
ไปเข้าห้องเข้าห้อง
โอ้โห
เอา
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
พี่เกด
มาห้องเดิมมา
พี่เกด
นายกลับมานายกลับมา
ห้องเดิมมาห้องเดิม
เราเจ
มีอะไรมีอะไรเมื่อกี้เจออะไร
อสาวสองประหลาด
เจอสาวสองปากไงล่ะ
บ้าหน้ามันจะมีไปได้ยังไงกันเล่าด้วยมันแค่ตำลงตำลาอุ้ยพวกนายนี่
ตรงไหน ตรงไหนพี่มาตรงไหนพี่เกียรติมาเดี๋ยวผมพาไปดู
นี่ ตรงนี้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 ว้าย
มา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 
อะไรอะไร ว้าย
ดีเร็วดีเร็ว
มามา
อุ๊ยอุ๊ยเสียงมันมา
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆโอ้
โอ้โห
ว้าย ฉันหิวเหลือเกินพวกแกออกมาจากที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โห
อุ้ย ทุกคนเห็นไหมที่ฉันเห็นไหม
เห็น
โอ้สองปาก
เห็นเลย
นี่มันตัวจริงอร่อยจริงเรื่องปิ้งย่างเลย
โอ้โห
เอาสรุปเขาหนูย่างกินใช่ไหมไม่ได้กินดิบ
ใช่ เอาเป็นว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าศัตรูของเราเนี่ยก็คือเจ้าผีสองปากนั่นเองและเราจะต้องตามหาหนูเพื่อที่จะเอาหนูเนี่ยไปชำระล้างบ่อพิษแล้วก็นำมาให้เธอกิน
นี่เราหยุดได้ยินอยู่ห้องเนี้ยได้ยินป่ะ
เยี่ยม เนี่ยโอ๊ยเจอแล้วเจอแล้ว
ๆหูตัวเบ้อเริ่มเลย
โอ้โหนั่นหนูนะ
นี่ไงหนูยักษ์นี่ฉันจะถือให้ดูนะ
โอ้โห
เฮ้ยเจออีกตัวนึง
โคตร โคตรใหญ่
นี่ทุกคน อยู่นี่ก่อน
ไหน
ไหนไหนไหน
ทาดา
โอ้โฮฉันบอกเลยนะว่าตัวเดียว
โอ้โห
อิ่มยันพรุ่งนี้อะ
เฮ้ยพี่กิตก็ได้เหรอ
บอกเลยนะ
ใช่มันเอานี่มันเป็นคู่รักกันดูจุ๊บ
โอเค โอเคจุ๊บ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 
นี่มันใหญ่กว่าโจโจ้อีกนะ <laughs> ไปทางไหนอะตกลง
และตอนนี้ภารกิจของเราก็คือเราต้องเอาหนูไปจุ่มที่บ่อพิษก่อนแล้วค่อยเอาไปไว้ตรงห้องระฆังนะทางขวา
อ่ะ
ไปไปไป
ทางขวาทางขวา
ตรงนี้ตรงนี้
ไปไป
จะเจอพี่โมเยี่ยม
เร็ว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 ตรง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 
เร็ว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 
ตรงเร็วเร็ว
มันมามันมามันมา
มันมาแล้วมันมาแล้วมา
พี่เกดพี่เกด
เร็วเร็ว
ให้พ้นให้พ้นให้พ้น
พี่เกด
เฮ้
โอ้ my god โอ้ดู
เออใส่สิน
ย
หัวมันดิโอ้ยชัย
ใส่สิน โอ้
ชัย
โอ้
ขนตัวผมหายไปแล้ว
<laughs>
โอเคตอนนี้ฉันเปิดน้ำออกมาเรียบร้อยแล้วนะ เจ้าหนูของเรากำลังถูกทำละล้างกลายเป็นหนูพิษแล้ว
อ่า
โอ้ย
ไป
ไปห้องนี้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 
แต่เราก็หนีไม่ได้แน่ๆ
ขวาขวาขวา
ตรงไหน
นั่น
โอเค
เราจะวางหนู
กิดไป
ว้าว
ตรงไหนอะ
ก่อนเลย
อ่า แล้ว
โอเค
เรายังไงเราวิ่งกลับไปห้องบ่อน้ำใช่ไหม
เฮ้ย
เพราะ
มันกำลังมามันกำลังจะมากินหนู
พี่แป้งพี่แป้งขอพี่แป้งขอก่อน
ขอดูได้ไหม
เฮ้ยมัน
อยากดู
แป้งวางเปล่าเฮ้ยมันกินหนูแล้ว
เฮ้ยมันกินอยู่
มันกินมันกินมันกิน
อร่อยจริงๆเลยนะโอ้โห
นั่นมันกินหรือมันสะพานโค้งอ่ะ
หนูพวกนี้เอาไปต้มยำทำแกงก็น่าจะแซ่บเวอร์ ตัวที่สอง
อู้
เอากินทำไมต่อ
เฮ้ยพี่ไหมโดนกิน
แป้งวางเร็วแป้งวางเร็วแป้งวางเร็ว
พี่แป้งวางเร็ว
มันวางแล้วมันวางไม่ได้อะโอ้ my god
มองละครังคุณมองละครังมองละครังมองละครัง
หนีมาเร็ว
ตัวต่อไปตัวที่สอง
มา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 วิ่งวิ่งเร็ว
จงมากินซะ จงมากินซะ ไหนหรืออาหารของข้ากินแล้วกินแล้ว
โอเคโอเคไปไปกลับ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 
พี่โมเราต้องหาห้องหนูนะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้แป้งอันหลัง
พี่
เอา
กิตได้หนูมายัง
พี่ได้หนูมาแล้วแต่พี่หาทางไปช่วยแช่น้ำไม่เจอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพวกเราต้องรีบหนีก่อน
มันออกจากห้องกินแล้วมันออกจากห้องกินแล้ว
เราจะใช้พระ
โอเคแล้ว เราใช้พระ
มันเดินไปทาง
อยู่หลังพระ
จากห้องยักษ์
มันเดินไปทางที่แป้งไปเมื่อกี้ ที่คุง
ไม่ ไปตู้ไปตู้ไปตู้
ปิดประตูมันก็เข้ามา
ไปด้วยโอ้โห
พ
หลบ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ระไม่ช่วยพระไม่ช่วยเหรอ
ที่มาของคำว่าคุณพระไม่ช่วย
พระไม่ช่วยอะไร
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
พระทำอะไรฉันไม่ได้
ผมมีจิตคุง
พี่โมไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แล้วจี๊ดจี๊ดนี่คือชุบน้ำพิษยัง
ยังเลยเพิ่งไปหยิบมาตะกี้นี่
ชุบน้ำพริกเห
โอเคโอเค
โอเคปะ
รอ
น้ำพริก
เดี๋ยวผมนำทาง
แสดงว่าผีตัวนี้นี่ชอบกินของแซ่บนะนี่
เดี๋ยว มาปะ
มานี่มานี่
ผมจำทางได้ผมจำทางไปบ่อน้ำได้
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
พาผมไปหาห้องน้ำพริกหน่อย
ปะ
ผมอยู่ห้องบ่อน้ำกับห้องระฆังมันอยู่ใกล้กัน
โอเคงั้นพี่ไม้รอที่นั่นเลยพวกเรากำลังไปตอนนี้ฉันจะคอยคุมหลังให้เองส่วนพี่กิตนำพาหนูไปที่ห้องบ่อน้ำ
ผมรอบ่อน้ำนะ
โอเคมาถึงบ่อน้ำแล้วครับ
บ่อน้ำพริก
โอเค
น้ำพิษ
ผมเห็นพวกคุณแล้ว
น้ำชุบน้ำชุบน้ำชุบ
ถึงเวลาการ ชุบลงไป
อุ้ยนางมานางมา
โอ้ ยฉันหายใจไม่ออก
ยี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 
นางมานางมา
เอาส่งหนูตัวนั้นมาให้ฉันซะดีๆ
ข้างหน้า
เราให้แกกินแน่นะ
คือห้องระฆัง
แต่ว่ามันจะต้องชุบน้ำพิษซะก่อน
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เดี๋ยวมันไม่แซ่บเดี๋ยวมันไม่แซ่บนะ
อุ้ย มันเข้าไปในห้องระฆังอะทุกคน
ไปข้างหน้าห้องระฆังครับ
ครั้งนี้เราต้องค่อยๆเดิน
เฮ้ยมันอยู่
อยู่นี่มาเลยตามมาห้องระฆังอยู่นี่เอง
ทีละนิด ทีละนิด
วางนะ
นี่เลยใกล้ๆกันเลย
ไปเลยพี่ไม้วางเลย
วางเลยพี่วางเลย
เย้
วางแล้ววางแล้ว
เป็ดสามตัวขอดู
เฮ้ย
เรียบร้อยแล้วเสียงมันหายไปเลยอะ เฮ้ย ผีสองปากหายไปแล้ว ตอนนี้
หายแล้วปะเนี่ย
ทุกอย่างในบ้านหลังนี้สงบเงียบไปหมด งั้นพวกเราหาประตูทางออกเลยนี่คือเวลาอันดีที่พวกเราจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้
เฮ้ยเจอแล้ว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 
นี่ไง โอเค
โอ้
วู้ฮู้อุ้ย
วู้
อุ้ย
เดี๋ยว
พวกแก แกกล้าลองดีกับฉันเหรอแค่ลูกไม้ตื้นๆแบบนั้นน่ะ แกกำลังทำให้มิโอโกรธเกรี้ยว
วิ่ง
นี่อะไรกันเนี่ยถึงเวลาการวิ่งแล้วทุกคน
วิ่งวิ่ง
วิ่ง วิ่งจากอะไรอะ
ไม่รู
วิ่ง้
โอ้ยข้างหลัง
วิ่ง
โอ้โห
โอ้โหข้างหลังมีป่าขนาด
โอ้หันหลังไปดู
โอ้ข้างหลัง
ใหญ่
หันหลังไม่ดูดิหันหลังไม่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้โห
ดูดิ
เฮ้ยเปิดประตูสิไฟ เฮ้ยทางโค้งทางโค้งทางโค้ง
โอ้ย
เอาละ
โอ้ยฉัน
โอ้ย
โอ้
ตาย
นี่ให้ตายเถอะด้านหน้าของเราเนี่ยมีมือของ
โอ้ย
มิโอเต็มไปหมดเลย
โอ้ตาย
คน
ฉันเชื่อว่าถ้าพวกเราผ่านไอ้ตรงไหเหล้าตรงนี้ไปได้พวกเราจะรอด
ทุกคน ไอ เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอามาตรงนี้จนได้สินะ
เฮ้ย
นั่นพวกแกคือใครนะ
มันมองตามด้วยนะ
ฉันจับตามองพวกแกอยู่เสมอ
เดี๋ยว
มันมองตามได้อย่างเดียวมันมีแค่คอ
ที่แห่งนี้
ฉันว่าสถานที่แห่งนี้ทุกสิ่งที่อยู่ในนี้มันต้องไม่ใช่คนอย่างแน่นอน โอ้
แป้งไปก่อนเลย
ไม่ พี่ฟันเหลืองผิดปกตินะครับเนี่ย
เหลืองมาก
โอ้ แนะนำให้ไปหาทันตแพทย์นะครับผม ทุกคนรีบเดินตามมาเร็ว
ไปเถอะไปเถอะ
รู้สึกว่า
เขามองทำไมเนี่ยอุ้ยเดี๋ยว
คน เสียง
โอ้โห
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้โห
ไม่พอใจไม่พอใจ
แค่นี้ก็ตกใจแล้วอย่างนั้นเหรอ
เขาไม่พอใจอะไรเปล่า
ตกใจดิ
แง่ละแหม
อยู่ดีๆก็แหกปากใครไม่ตกใจมั้งอะอุ๊ย
อุ้ยเดี๋ยวไฟอะไร
มันหายใจรถฉันตลอดเอ้ยทุกคนดูข้างหลังดิ ทุกสายตาทุกหน้าหันมามองกันหมดเลยพวกเรา
มองอะไร
อุ้ยอุ้ย
รีบออกไปจากที่นี่โอ้โ
โอ้โห
โอ
ห้
ย
ยังจะมีตรงนี้อีกเหรอ
โถ่เอ้ย นี่ไม่ได้มีแค่หน้าประหลาดนะเนี่ยโครงกระดูกยักษ์อันนั้นคืออะไรกัน
อุ้ย ท่าน
เฮ้ย ว่าแต่ตอนนี้ ฉันไม่ได้ยินเสียงพี่โม่เลยเหมือนพี่โม่หายสาบสูญไปแล้วอาจจะโดนจับเป็นตัวประกันก็ได้พี่โม่
ช่วยด้วยด้วย
พี่โม่โดนไอ้ผีสองป่านั้นจับไปแล้ว เราต้องรีบช่วยพี่โม่ให้เร็วที่สุดทุกคนถือไฟฉายขึ้นมา เราจะช่วยกันส่องสว่างให้พื้นที่นี้มันมีแสงไฟเราจะได้รู้ว่าแถวนี้มันมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือเปล่า
เฮ้ย เพื่อนเราต้องไต่ขอบกำแพงไปขอบผาไปเปล่า
นี่มีบันไดด้วยมีบันไดด้วย
โอ้ใช่ตรงนี้มันมีบันไดอยู่นี่นะไป
ไปไปไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยนำเลยนะล็อต
ข้างหน้าตรงนั้นเนี่ยดูดิมีหย่อมหญ้าด้วยหญ้ามันขึ้นสูงรกชันขนาดนี้
ไอ้ก้อนๆในลอยนี่มันคืออะไรน่ะ
ก้อนหินลอยได้อะเพื่อน
ใช่
โอ้พลังจิต
ฉันว่านะที่นี่อาจจะเป็นอวกาศก็ได้นะเนี่ย
โอ้เราอยู่อวกาศ
นี่ทุกคนดูฉันแอบซ่อนตัวอยู่
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไม
ในพุ่มไม้เป็นไง
เดี๋ยว
หัวใจเต้นล่ะครับ
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะงูงู
ทุกคนซ่อน
ซ่อน
งูงู
ไว้
เขาบอกให้ซ่อน
พี่สาวหัวงูไงล่ะ
นี่มันปีศาจสาวในร่างงูหน้าเป็นยักษ์ตัวเป็นงูมันเข้ามาใกล้แล้ว
เดี๋ยวโอ้โหใกล้มากโอ้โห
เอ๊ะ แถวนี้ได้กลิ่นมนุษย์อยู่นะเนี่ย
อุ้ย